เสียงดีฮะ ตัวนี้เสียงดีแจ๋วเลยอะ เบสนี่แบบดึบๆๆๆเลย สมราคา ผมว่าราคานี้ถือว่าคุ้มมาก คุ้มจริง คุ้มจริง เสียงดีมาก ผมว่า Marshall ตัวถูก
ดีด้วยว่ายังไม่ได้แกะ มึงก็แกะฝั่งนี้ดีวะ
กรรไกรคมจังเลย อะไรอะ
สาย
มีแค่ใจดวงนั้นให้เธอคนเดียวเท่านี้ สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน เป็นคำอ้อนวอนจากใจของคนที่รักบังออน จะไม่โทษโทษโทษ จะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้
ตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน ขอเพลงแรกสักเพลงขออนุญาตด้วยครับ ลองฟังเลยนะ
อ่ะ เปิด เข้าใจแน่แน่ อยากที่เขาไปเทคแค่ดูแลหัวใจ
ผู้พาไปสเกิร์ตพี่กี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แม่แต่มองเขาเป็นคนดีเราอยากมีสตรีแล้วเปลี่ยนไปเป็นเตอแอบบอกเธออยู่ทุกทีแต่พอผัวเธอมีกระโซเฮ้โซเฮ้
เอาซึ่งพี่น้อง
จะบางสนะคุยย้อยสนะคุยกับตัวพูล บางจะเธออ้อยเนียง